โอ้โหอย่าลืมกดไลค์กับ YeaSayRuai ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe กับ YeaSayRuai ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ YeaSayRuai ด้วยนะ โอเค ไปแล้วบ๊ายบาย
โอ้โห ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับกับผม YeaSayRuai นะครับรายการที่คนกดส้นตีนส้นตีนที่สุดในประเทศไทยด้วยครับผมวันนี้เรากลับมาอีกแล้วนะผมสำหรับเกม Chicken Gun เกมไก่กากๆนะครับผมนะก็วันนี้เราจะมาสร้างบ้านลอยฟ้ากันนะครับผมนะภารกิจของเราวันนี้นะครับผมนะโอเคครับไปเริ่มกันเลยดีกว่านี่ไงโอ้โหสร้างแล้วโอ้โหแป๊บเดียวก็สร้างเสร็จแล้วเนี่ยพูดเล่นนะครับผมยังยังสร้างไม่เสร็จนะครับผมนะเราจะต้องต่อบ้านไปเรื่อยๆนะครับผมนะผมก็ต่อไปเล่นๆแบบนี้แหละครับผมนะภารกิจของเราคือห้ามเพื่อนยิงบ้านเราระเบิดนะครับผมนะถ้ายิงบ้านเราระเบิดคลิปนี้จะจบทันทีเลยนะผมนะเราจะมาดูกันว่าคืนนี้เราจะรอดหรือเปล่านะผมนะเฮ้ยเฮ้ยมีคนมามีคนมาเฮ้ยมีเพื่อนมาโอ้หวัดดีเพื่อนตัวน้อยโอ้โหมากระจิตเลยทีเดียวเนี่ยโอ้โหเป็นแมวด้วยหวัดดีเพื่อนแมวแต่ทำไมนายเหมือนหนูจังเลยโอ้โหตัวม่วงเลยเนี่ยม่วงฉันนึกว่ามันม่วงอยากกินจังเลยอืม มันม่วนทอดอืมอร่อย <laughs> ไม่ใช่นะครับผมก็พูดเรื่องกินไปเรื่อยนะครับผมนะอืมสร้างไปเรื่อยๆอืมเฮ้ยอยู่นิ่งๆนะเพื่อนมันม่วงผมจะเรียกไอ้ตัวนี้ว่ามันม่วงแล้วกันนะผมนะเออเดี๋ยวอยู่นิ่งๆมันม่วงมันม่วงอยู่นิ่งๆอืมค่อยๆสร้างเอ้ยมีคนมามีคนมาโอ้ยตัวเล็กกระจิตเล็กเหมือนกันเลยเนี่ยโอ้โหจะมาตัวเล็กอะไรกันนักหนาเออแต่ก็ดีเหมือนกันจะได้ประหยัดทรัพยากรงั้นฉันจะสร้างบ้านต่อแล้วนะเอ้ยสร้างบ้านสร้างบ้านเอาเอามันต่อยกันตายแล้ว <laughs> โอเคงั้นช่างมันแล้วกันนะครับเราจะให้มันต่อยกันตายเองนะครับผมนะโอเคครับเราจะสร้างบ้านต่อไปงั้นเพื่อนตัวน้อยนะอยู่นิ่งๆนะอย่าต่อยฉันอย่าฆ่าฉันเลยนะเฮ้ยพวกข้างล่างก็ช่างมันนะอย่าให้มันขึ้นมาก็พอถ้ามันขึ้นมาบ้านเราจะถล่มทันทีมันจะยิงบ้านเราเละเลยนะครับผมนะถ้ามันขึ้นมาเอ้ยจะจะพูดไม่ทันขาดคำโอ้โหว้ามาอย่างโกโกคูเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์นะครับนั่งเป็นอลาดินเลยทีเดียวนะผมนะนั่งพรมพิเศษนะผมนะงั้นเราจะเสกชักโครกมาดีกว่านะผมนะเพื่อท้าทายคนข้างล่างนะผมนะแล้วแบบว่าขี้ลอยฟ้าไงประมาณนี้นะผมนะนี่ครับโอมาแล้วโอเคค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนติดไหมติดไหมจะได้ขี้ลอยฟ้าเอาไม่ลอยครับไปเรียบร้อยครับโอเคครับต่อไปอันต่อไปหมุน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 จะได้หรือไม่รุ้นกันเอาไม่ได้นะครับผมนะนะครับผมมาจากความสับเพร่าผมเองนะผมนะเอาไหมเอาไหมเอาไหมนะผมนะผมกดติดไม่ไม่ถูกนะผมนะผมกดผิดนะผมนะโอเคมาลองใหม่ว่าจะติดไม่ติดเอ้ยขอให้ติดเถอะนะขอร้องเอ้ยติดแล้วอุ้ยในที่สุดก็ติดอุ้ยต่อไปติดลมโอ้โหจะได้ขี้อย่างสบายใจแดดจะได้ไม่เข้าเอาเพื่อนเพื่อนทำอะไรนั่นน่ะโอ้โหเพื่อนทำลิฟต์เพื่อนตัวน้อยยัดแค่โคตรเก่ง เริ่มคืนแรกกันเลยโอ้โห เอาละเพื่อนตัวน้อยฉันว่าเรามาสร้างเตียงนอนด้วยกันดีกว่านะเพื่อนตัวน้อยเราจะได้นอนคู่กันไงเอาตัวทีนะจะคิดทะลึ่งไปหน่อยนะเอาแล้วนี่นะทำอะไรเนี่ยโอ้ตัวนายไม่น้อยแล้วนี่เอาแล้วนี่นะมองอะไรนะนะมองพวกข้างล่างเหรออย่าไปหาเรื่องมาเลยดีกว่านะเดี๋ยวมันยิงบ้านเราระเบิด
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
เฮ้ยเมื่อกี้มันเสียงอะไรนั่นน่ะเฮ้ยมีคนบุกรุกบ้านมีคนโจมตีอ๋อนายเป็นเพื่อนฉันอย่างนั้นเหรออ๋อนายมานั่งเก้าอี้สีชมพูได้นะเพื่อนนั่งดีตูดบาเลยทีเดียวเฮ้ยจะพูดเล่นนะเพื่อนจะพูดเล่นอ๋อนี่นายทำอะไรอ่ะอ๋อมาช่วยฉันสร้างบ้านเหรอเนี่ยโอ้ขอบคุณมากเลยนะเฮ้ยพวกนายอย่าทะเลาะกันดีเป็นเพื่อนกันเอองั้นฉันจะนอนแล้วนะ อืมอย่าทะเลาะกันเข้าใจไหม เฮ้ยมาทะเลาะกันอีกแล้วโอ้พูดไม่ได้ขาดคำเลยเอ้ยนี่ฆ่าเพื่อนฉันต่อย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 นี่ไงอย่าฝันที่จะฆ่าเพื่อนฉันเลยจะไม่ยอมหรอกนะแกอยากหวังที่จะฆ่าเพื่อนฉันเลยโถ่เพื่อนตัวน้อยเออนายตายแล้ว อ๋อนั่นนั่นนั่นโอ้ย ยู เอฟ โอ เฮ้ย ยู เอฟ โอ มาเอออ๋อตัวเดิมเลยนี่หว่าเฮ้ยอย่าฆ่าเพื่อนฉันอีกนะถ้าฆ่าเพื่อนฉันอีกฉันจะไม่อภัยนะเออมีคนถือปืนกลมาเฮ้ยอย่าฆ่าฉันไม่ เออมันยึดบ้านฉันไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยหน่อยนะแก มาอาจมาฆ่าฉันแล้วยึดบ้านฉันอย่างนั้นเหรอเฮ้ยเพื่อนตัวน้อยนะยังไม่ตายขอบคุณมากเลยนะที่กลับมาช่วยฉันนะโอ้โหไม่งั้นฉันต้องตายแน่ๆเลยอ่ะขอบคุณมากเลยนะโอ้โหถือปืนกลหนักสองอันเลยนะโคตรโหดเลยเพื่อนโอ้นั่นมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้ยช่วยกันช่วยกันเฮ้ยเดี๋ยวฉันเอาปืนเลเซอร์ยิงมันเองไม่ต้องห่วงเฮ้ยเดี๋ยวมันจะลงมาเดี๋ยวมันจะลงมาโอเคมันลงมาแล้วนี่ปืนเลเซอร์จีจีหัวโอเคเท่านี้มันก็ตายแล้วเพื่อนตอนนี้เราก็อยู่อย่างสงบสุขแล้วโอ้เราต้องระวังอีกนะเนี่ยมันต้องขึ้นมาอีกแน่ๆเลยอ่ะจะสังหรณ์ใจไม่ดีขอนอนพักผ่อนก่อนนะโอ้ โอ้ เฮ้ยมันมาอีกแล้วโอ้ยยังไม่ทันนอนเลยเฮ้ยหน่อยแน่แกนั่งเฮลิคอปเตอร์มาเลยเหรอเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเลือกก่อนนะขอเลือกขอเลือกของเฮ้ยมีของอะไรบ้างเฮ้ยไม่มีอะไรเลยเฮ้ยเพื่อนตัวน้อยมันกลับมาอีกแล้วหมวกสีน้ำเงินจอมบูลลี่หน่อยแน่แกฉันจะไม่ยอมให้แกฆ่าเพื่อนฉันเป็นครั้งที่สองหรอกนะไม่ เพื่อนตัวน้อยของฉัน ตายอีกแล้ว โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เกิดใหม่ได้ฉันจะล้างแก แกบังอาจฆ่าเพื่อนฉัน ต้องตายเอาทำไมไม่ระเบิดหรอระเบิดไปแล้ว ไม่ตายแต่ระเบิดเฉยๆโอเคครับโอเคเราจะไม่ระบอยแล้วไหนเอาเพื่อนตัวน้อยของฉันออกมาแล้วโอ้เอาศัตรูมาส่งถึงที่เลยเนี่ยโอ้อยู่จากมิตรเป็นศัตรูจากศัตรูเป็นมิตรอะไรกันนี่เออมันมันมาฆ่าฉันเลยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยช่วยด้วยเอ้ยหน่อยนะแกนี่ต่อยต่อยต่อยตัวที่มันฆ่าเพื่อนฉันตอนแรกเฮ้ยไอ้คาร์บอยเกี่ยวอะไรด้วยจะไม่ยอมไม่ยอมตายตายตายหมดเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเราต้องปกป้องบ้านแล้วนะอย่าให้บ้านเราระเบิดนะถ้าบ้านเราระเบิดคลิปจะจบทันทีเฮ้ยจะไม่อยากให้คลิปจบเฮ้ยตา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 ยเฮ้ยมันจะฆ่าเพื่อนฉันอีกเฮ้ยไม่ยอมไม่ยอมเฮ้ยคาวบอยคาวบอยมาเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ยเฮ้ยเลือดจะเหลือนิดเดียวแล้วทำไงดีเฮ้ยช่วยฉันดีเฮ้ยโอ้ เฮ้ยตัวข้างล่างมันยิงมาช่วยแล้วเนี่ยเฮ้ยหรือว่ามันจะฆ่าเราด้วยเฮ้ยก็ยิงไว้ก่อนแล้วกันหรือต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นแล้วไม่ไอ้โจซี่เฮ้ยแกฆ่าฉันทำไมอ๋อฉันฆ่ามันก่อนนี่หว่าเฮ้ยต้องเสกเฮลิคอปเตอร์ต้องเสกเฮลิคอปเตอร์หนีไม่ระบายค่ะโอ้ยชิบหายแล้วจะหนียังไง เฮ้ยอย่าฆ่าฉันอย่าฆ่าฉันโอ้กำลังบินหนีกำลังบินหนีเฮ้ยจะขึ้นบ้านกูจะขึ้นบ้านเฮ้ยช่วยที เฮ้ยกำลังจะตายเฮ้ยเบอร์ตัวน้อย help me please help me oh shit oh fuck โอ้บ้านเนี่ยเราแตกสลายไป ไม่บ้านฉัน บ้านกู มันทำลายบ้านกูบนปีมันขี้เลย ไม่จริง ตายตายกันยกตี้โอ้ไม่ เละเป็นขี้เลยเชี่ยโอ้ my god ดีนะวาร์ปหนีทันนะโอ้โหมีระบบพิเศษไอ้เชี่ยไอ้ตัวไอ้ตัวนั่งเฮลิคอปเตอร์นี่ตัวดีเลยเฮ้ยดีนะแต่ชักโครกไม่เป็นไรเลยนะเนี่ยชักโครกอย่างทนอ่ะโอ้นี่มาทำไมเนี่ยเฮ้ยไม่ยอมหรอกนี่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 ตัวเป็นตัวอะไรหนูแฮมสเตอร์ฉันดูออกว่าเป็นเพื่อนฉันไม่ใช่เพื่อนฉันเฮ้ยฉันดูออกนะนี่ไงเพื่อนฉันต้องเป็นแบบนี้เฮ้ยเพื่อนฉันไม่ใช่แบบนั้นเพื่อนบ้านเราแตกสลายไปหมดแล้วไอ้นี่มาอีกแล้วไอ้บัวคาบอย เนี่ยจะโดนฆ่าไปถึงไหนเนี่ยนี่มันเช้าแล้วนะยังไม่ได้นอนเลย นี่มาอะไรกันเนี่ยโอ้โหบ้านไม่ไม่เหลืออะไรแล้วคือบ้านเละเป็นขี้ไม่เหลือชิ้นดีเลยไม่ โอ้โหบินขึ้นไปดูหน่อยโอ้โหเหลือแต่โครงไม่ เออจะจะนอนไป โอ้ไม่บ้านเละเป็นขี้เลยบ้านนี้มันเป็นบ้านแห่งความทรงจำนะอย่าทำอย่างนั้นสินายอย่าทำลายแบบนั้นบ้านนี้เป็นบ้านที่ฉันช่วยสร้างมากับเจ้าตัวน้อยนะหรือว่าแกจะมาฆ่าแบบนี้มันไม่ได้ ไม่จริงบ้านแห่งความทรงจำไม่ ล้างแค้นต้องล้างแค้นนี่บังอาจมาฆ่าเพื่อนฉันแล้วมันระเบิดบ้านฉันเละเป็นขี้เฮ้ยพวกแกต้องป่นปี้ไม่เหลือชิ้นดีเอาดิโอ้เพื่อนจะมาบังทำไมเนี่ยฉันกำลังยิงมาล้างแค้นให้นายอยู่เนี่ยเฮ้ยตายต้องตายเฮ้ยเฮ้ยต้องเสกเฮลิคอปเตอร์ต้องกลับไปสร้างบ้านให้เสร็จเฮ้ย ต้องกลับไปซ่อมบ้านเฮ้ยฉันจะไม่ยอมให้บ้านเละเป็นขี้แบบนี้หรอกจะไม่ยอมจะรับไม่ได้ไม่ ขำทั้งน้ำตาร้องไห้ทั้งน้ำตาแล้วก็โกรธทั้งน้ำตา ต้องขึ้นไป โอ้ยฉันจะต้องสร้างบ้านให้เสร็จแล้วซ่อมบ้านให้เสร็จได้ได้เฮ้ยนี่ยังไม่เสร็จเลยนะบ้านเละเป็นขี้ซะแล้วบ้านแห่งความทรงจำ อ๋อนี่เพื่อนตัวน้อยเนี่ยกลับมาช่วยฉันด้วยเหรอเนี่ยฉันนึกว่านายจะออกเซิร์ฟไปซะแล้วนึกว่านายจะออกเกมไปซะแล้วโอเคฉันโดดไปตรงนี้ก่อนนะเอ้ยแต่ว่าบ้านมันเละขนาดนี้แล้วจะซ่อมยังไงดีอ่ะฉันคิดว่ามันคงซ่อมแล้วไปต่อไม่ได้แล้วล่ะเพื่อนนะเออเหมือนแมรี่ในวันพีซไงมันก็คงต้องจบเท่านี้แหละนะเพื่อนนะฉันว่าเราตายไปพร้อมกันดีกว่านะจะได้สงบสุขนะจะได้ไปที่ชอบที่ชอบกันสักทีเออไปสู่สุคติไปแล้วจบคลิปแค่นี้แหละบ๊ายบายอืมเออสุดท้ายก็ตายด้วยกันเหลี่ยม